สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม วันนี้วันจันทร์ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ มีลาวพัฒนาด้วย ถ้ามีเวลาก็ต่อด้วยที่ลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ ถ้าชอบจะได้ไปลงทุนนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไป ก็จะมาความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้ก็พยายามคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ผ่านมาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะ แถวพระประแดง อากาศดีมากนะครับเนาะ ร่มรื่น ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ก่อนกลับบ้านก็ให้แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคยนะครับ เหมือนทุกครั้งทุกคลิป ก็ถือซะว่ามาเที่ยวนะครับ ก็จะเดินทางผู้เล่นตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ อยู่ธรรมชาติบ้านเรา ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม เจริญหูเจริญตานะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ธรรมชาติ สำหรับบางคนไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนก็จะได้เห็นไปในตัวนะครับเนาะ จะได้ชมไปในตัว เดี๋ยวพระประแดงนะครับ ถ้าใครใส่รักธรรมชาติก็แนะนำนะครับเนาะ ใส่รักธรรมชาติรักป่าเขาลำเนาไพรนะครับเนาะ ก็ชอบปั่นจักรยานออกกำลังกายก็ได้เลยนะครับเนาะ มีให้เช่านะครับ สามสิบสี่สิบบาท ปั่นทั้งวันนะครับเนาะ ปั่นเสร็จก็ไปนั่งให้อาหารปลา กินขนมนมเนยตามภาษานะครับเนาะ ถ้าใครไม่ ถ้าใครมีจักรยานเองก็ไปเองได้เลยนะครับเนาะ ไม่เป็นไรเขาไม่ว่านะครับเนาะ เข้าฟรีนะครับ เข้าฟรีเลย ถ้าไปเช่าแล้วจักรยานไม่เหมาะมือก็เอาไปเองได้เลยครับเนาะ เอา เอาคนขึ้นรถไปเองได้เลย สะดวกสบายนะครับเนาะ แต่พระประแดงแนะนำนะครับ ใครสายรักธรรมชาติ ถ้าใครไม่ไกลก็มาได้นะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลของเมื่อวานก่อนครับเนาะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันอาทิตย์ รอบห้าโมงนะครับ รอบแรก สองตัวล่างก็เก้าเก้านะครับเนาะ พี่เขาก็ต้อนรับเลย เบิ้ลเขาเลย รู้ว่าเราไม่ชอบเบิ้ลก็เอาเบิ้ลมาขู่ตลอดแรกเลยนะครับเนาะ เก้าเก้าล่าง สามตัวก็แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ เก้าเก้ากับแปดหนึ่งเจ็ด ของเราไม่มีนะครับ เก้าเก้า ไม่ต้องพูดถึงครับเนาะ เลขเบิ้ลเราไม่มีนะครับ เลขเบิ้ลเราตัดทิ้งหมดนะครับ หนึ่งเจ็ดก็ไม่มีนะครับเนาะ หนึ่งเจ็ด เรามีก็หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับเนาะ ไปไม่ถึงนะครับ ไปไม่ถึง แล้วก็มาที่รอบหกโมงนะครับ รอบหกโมง สองตัวล่างก็สองสาม สามตัวก็สี่หนึ่งแปดนะครับ ก็หนึ่งเดือนดีนะครับเนาะ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดของเราไม่มีนะครับเนาะหนึ่งแปด ก็อย่างที่บอกนะครับเรามีแค่ถึงหนึ่งห้านะครับหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับเป็นตัวเน้น พี่เขาหนึ่งแปดนะครับเนาะรอบแรกหนึ่งเจ็ดรอบสองหนึ่งแปดไม่มีนะครับ แต่สองสามเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเป็นตัวกลับรอบหกโมงนะครับเนาะ เป็นตัวกลับได้ไปเด้งหนึ่ง ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่ม รอบ วี ไอ พี นะครับที่หลายคนเรียกกันนะครับ สองตัวล่างก็สามหก สามตัวก็เจ็ดศูนย์สี่นะครับ สามหกกับเจ็ดศูนย์สี่ สามหกเราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก เราเป็นสามห้านะครับห้าสามแทน เป็นตัวเน้นอีกต่างหากนะครับเนาะ เสียดายมากเฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะ สามหกให้หน่อยเอ้ยสามห้าให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับ ส่วนเจ็ดศูนย์สี่เราไม่มีนะครับเนาะศูนย์ไม่มีสักตัวเลยเมื่อวาน แต่ถ้าหนึ่งสี่เราเต็มเต็มนะครับเนาะ เฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะเฉียดหน้าเฉียดหลัง วันไม่มีโชคจะเป็นอย่างนี้ครับเนาะจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะวันไหนไม่มีโชค ให้ศูนย์สี่พี่เขาก็ออก เออให้หนึ่งสี่พี่เขาก็ออกศูนย์สี่นะครับ ให้สามหก ไอ้ให้สามห้าพี่เขาก็ออกสามหกนะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลย ก็ พี่เขาก็ไม่ให้นะครับเนาะก็ปล่อยพี่เขาไปครับเนาะวันนี้ว่ากันใหม่นะครับสำหรับ ฮานอยนะครับเนาะขอฮานอย ก็เหมือนเดิมนะครับมีเวลาก็ต่อด้วยที่ลาวพัฒนาเหมือนเดิมครับเนาะแก้มือลาวพัฒนาไปด้วยกันครับเนาะวันนี้ ขอให้จับทางได้ครับเนาะ ขอให้จับทางได้ค่อนข้างมั่นใจครับเนาะค่อนข้างมั่นใจเหมือนเดิม วันนี้คลิปนี้เอาฮานอยไปก่อนนะครับเนาะแต่ถ้ามีเวลาลงลงในช่องชุมชนให้นะครับถ้ามีเวลานะครับเนาะของ ลาวพัฒนาจับตาไว้นะครับเนาะจับตาไว้วันนี้มันปันมือจะเอาคืนครับเนาะ ไม่มันปันมือ จะเอาคืนลาวพัฒนานะครับเนาะ เป็นอย่างที่เราคาดการณ์ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ฮานอยนะครับเด่นเก้าเด่นสามนะครับเด่นเก้าเด่นสาม จับคู่ สามหนึ่งสามสอง สามเจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าสอง เก้าสามเก้าเจ็ด ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นเก้าเด่นสามจับคู่สามหนึ่งสามสอง สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเก้าสอง เก้าสามก็เก้าเจ็ดนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่เก้าเจ็ด เก้าสาม แล้วก็สามเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ด เก้าสาม สามเจ็ด เน้นให้สามคู่นี้นะครับเนาะ ก็ มาที่ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้มีสองเก้าเจ็ด สองเก้าสาม สองสามเจ็ด สองสามหนึ่งนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้นะครับก็ให้เน้นไปที่ สองเก้าเจ็ด สองเก้าสาม แล้วก็สองสามเจ็ดนะครับ สามชุดนะครับเนาะ ชุดเดียวกันนะครับชุดสามตัวกับชุดสองตัวชุดเดียวกันดูดีๆนะครับเนาะ ชุดเดียวกัน แค่มีหลักร้อยเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองนะครับเนาะ ชุดสามตัว ก็ครบถ้วนแล้วครับสำหรับแนวทางฮานอยทั้งชุดสองตัวและชุดสามตัวนะครับ ใครชอบก็จัดนะครับเนาะลงทุนได้เลยขึ้นเวทีได้เลยเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันครับเนาะค่าเวลา รอศึกใหญ่ศึกเงินแสนปีหน้านะครับเนาะปีหน้า ปีนี้จบไปแล้วครับเนาะปิดจ็อบไปแล้ว คนถูกก็ดีใจด้วยครับเนาะคนไม่ถูกปีหน้าว่ากันใหม่นะครับสำหรับรัฐบาลไทย ตอนนี้ก็ศึกเล็กอย่างเดียวครับเนาะศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนค่าเวลาแก้เซ็งครับเนาะ ของรัฐบาลไทยก็หาข้อมูลไปก่อนนะครับหาข้อมูลไป เผื่อมีตัวถูกตาถูกใจค่อยจัดนะครับ ตอนนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลานะครับเนาะบางคนไม่สนใจศึกใหญ่นะครับเนาะบางคนเห็น เอฟ ซี ทักมาหลังไมค์นะครับว่า อยากให้ลงให้ทุกวันหน่อยฮานอย ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันนะครับเนาะถูกผิดไม่ว่ากัน เพราะว่าเขาไม่สนใจรัฐบาลไทยนะครับเขาบอก ตัวกันเยอะนะครับเนาะ โครงการหารสองอยู่เรื่อยเลยอุตส่าห์คัดแทบตายบางคนก็บอกนะครับเนาะ ฮานอยดีฝ่าบางคนก็ลาวอย่างเดียวนะครับเนาะบางคนก็ไทยอย่างเดียวนะครับเนาะ สำหรับสารคามได้หมดนะครับได้หมดเลย คนชอบลุ้นนะครับเนาะชอบลุ้น อ่ะก็ประมาณนี้ครับเนาะคนก็น้อยก็ตัวเน้นนะครับจัดไปนะครับเนาะที่เคยให้ไป วันละสามคู่นะครับตัวเน้น คนงบน้อยจัดไปนะครับเนาะเผื่อฟุก เผื่อฟุกเข้านะครับเนาะก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ